ยำค่ะทุกคนค่ะ ยำรวมมิตรค่ะปลาหมึกกุ้งหมูยอนะคะทุกคนค่ะ อ่ะแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ได้ดีพามากินยำค่ะ ยำรวมมิตรค่ะทุกคนค่ะมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีหมูยอนะคะทุกคนค่ะ ผักกับผักแก้วก็มีผักสลัดค่ะทุกคนค่ะผักสลัดมีแตงค่ะทุกคน มีถั่ว ส้มเปิ่น กรอบ อร่อย ค่ะทุกคนคะ บ่เว้าหลายเนาะหิวมา มากินกันค่ะ ใส่มือ มือนำช้อนนำ ช้อนก็มีค่ะอยู่นี่ กุ้ง ว้าวว้าวว้าว แซ่บเลยทุกคน โอ้ย ก็งอคักงอเนี่ยเนาะมันก็เข้าปากบ่ได้เด้ ทุกคนคะ เดี๋ยวขออนุญาต รวบรัดมัน รวบรัด รวบรัดกุ้ง บอกค่ะเดี๋ยว แซ่บ กุ้งหวานหวาน ทุกคนคะ ก็ดี หวานผักกะกรอบกรอบเลยไหม ถั่วกับหวานสุดๆ ละมุนปาก โอ้ยเฮีย จะมันเจาะนอนได้ดิ แซ่บ เอาไปใส่น้ำมันตุ๊ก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  แห้งนวลเลย ต้องรบกวนเนาะ ไม่เป็นไร ค่ะทุกคนคะ วันนี้เลดี้ก็พามากินยำ แซ่บค่ะทุกคนคะเลดี้ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนคะฝากช่องน้อยๆของเลดี้นะคะทุกคนคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะทุกคนคะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ก็ขอให้คิดว่าสงสารเลดี้กันแล้วกันนะคะทุกคนคะค่ะวันนี้เลดี้ก็สิจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเลดี้จะกินต่อนะคะทุกคนคะสมควรแก่เวลานะคะ ค่ะวันนี้เลดี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ